เอฟ ซี ใจละลาย น้องแอบิเกลวัย สิบเอ็ด เดือน ลุคนี้น่ารักเหมือนตุ๊กตาเป๊ะเลยเผลอแป๊บๆ น้องเกล เด็กหญิงแอบิเกลรังษีสิงห์พิพัฒน์ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของซุปตาสาวชมพู่อารยา และนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุต ก็อายุครบ สิบเอ็ด เดือนแล้วค่ะ พัฒนาการการเติบโตสมวัยเจ้ยแจ้ว เป็นที่รักของครอบครัว และบรรดาแฟนคลับมากมายค่ะ โดยแม่ชมนั้นจะจัดเค้กให้กับน้องเกลเป่าในทุกๆเดือน และล่าสุดก็มาถึงเค้กก้อนที่ สิบเอ็ด ค่ะ น้องเกลก็อายุได้ สิบเอ็ด เดือนแล้ว ความน่ารักก็ยิ่งมากขึ้นไปอีก ด้วยความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของคุณแม่ชมพู่อารยาได้โพสต์ภาพน้องเกลมาในลุคน่ารักสดใส ในชุดกระโปรงสวยหวาน มัดผมแกะสองข้าง ฉลองวันเกิดอายุครบ สิบเอ็ด เดือน งานนี้แม่ชมก็จัดเค้ก mermaid ให้กับน้องเกลไปเลย น้องเกลดู enjoy happy มากๆกับเค้กก้อนโต ทำเอาพี่ๆ เอฟ ซี ใจละลายทั้งรักทั้งเอ็นดู ลุคนี้ของน้องเกลเหมือนตุ๊กตาจริงๆค่ะ สมกับเป็นเจ้าหญิงของบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์จ้า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ